สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนเนาะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวสามารถดูควบคู่ได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยเนาะ มาดูช่องนี้เราใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านดวงความรัก แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นดวงการงานการเงินให้นะคะอ่ะมาดูกันวันนี้เทพีอะไร อยากจะออกมาพบชาวราศีพิจิก เซตหน้า เซตหน้านะคะ เซตหน้าเป็นเทพีตามความเชื่อของเผ่าอินุตนะคะ อินุตทางพระชงอินุต อินุต อินุตละ อ่านว่าอินุตหรือไอนุตเนี่ยแหละนะคะ แต่เทพีองค์เนี้ยเป็นเทพีที่ออกมาบอกว่าชาวราศีพิจิก ถ้าตัวคุณเองกำลังอยู่ในช่วงที่มีพลังงานไม่ดีหรือมีความคิดลบๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องไปน้ำอ่ะ คุณต้องไปที่น้ำอ่ะ ไม่ใช่สระน้ำนะ แต่เป็นซีนะคะ ไปทะเล ไปทะเลไปเจอน้ำแล้วก็ให้น้ำอ่ะชำระล้างพลังงานที่ไม่ดีกับคุณ เทพีบอกแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองจะได้รับการ cleansing จะได้รับการ healing นะคะ แล้วอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขอไพ่นะคะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหน่อยนะคะ ไพ่พลังงานหลักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ The Empress อืม The Empress เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองมากๆเลยนะ เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเอง รู้คุณค่าตัวเอง แล้วก็เป็นไพ่ของตัวจริง ปัจจุบันนี้ชาวราศีพิจิกคุณอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องรักตัวเอง คุณรู้แล้วล่ะ หรือว่าตัวคุณเองได้เจอตัวจริงแล้ว ก็ได้นะคะ ไหนดูซิสถานการณ์ในอดีตเป็นยังไง ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Judgment Chariot คู่กรณีเป็นกรกฎก็ได้ มีไพ่ห้าถ้วย มีไพ่เด็กดาบ คุณผ่านการผิดหวัง คุณผ่านการเสียความรู้สึก คุณผ่านมันมาละ คุณผ่านมันมาแล้ว คุณสู้มันมาแล้ว จนคุณ จนคุณรอดมาแล้วอะ คุณเรียนรู้ คุณเรียนรู้จากความเสียใจจนปัจจุบันคุณเลือกที่จะปกป้องตัวเองถึงแม้มันจะยืนได้ไม่แข็ง ยืนได้ไม่เต็มที่ ยืนได้ไม่ดีพอ แต่ว่าคุณเลือกที่จะป้องกันตัวเอง อยู่ในโหมดที่ป้องกันตัวเองเป็นนะคะ ไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายคุณได้อีกนะ คุณเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาคุณคงผิดหวังเสียใจ อยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มันเสียความรู้สึกนะคะ ปลอบเท่าไหร่ก็ไม่หาย <laughs> ขอไพ่ให้ชาวราศีพิจิกหน่อย สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง สิบเหรียญเชียว <laughs> สี่เหรียญนะคะ หกถ้วย แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ หน้าไพ่คุณเหมือนแอบรวยเงียบๆนะ ชาวราศีพิจิกคุณกำลังอยู่ในช่วง อยู่ในช่วงที่ดีช่วงหนึ่งในชีวิตคุณเลย อยู่ในช่วงการใช้ชีวิต อยู่ในช่วง เขาเรียกว่าไงอะ เป็นช่วงที่กำลังมีเวลา ห้วงเวลาดีๆในชีวิต แต่คุณไม่ ไม่โชว์อันนี้ให้ใครเห็น คุณไม่โชว์ คุณปิดบังซ่อนเร้น คุณไม่โชว์ให้ใครเห็นว่าคุณกำลังสบายดี คุณกำลังอยู่ได้ คุณกำลังหาเงินได้ คุณกำลัง เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนที่คัดคนเข้ามาในชีวิตอะ ไม่ต้องคนนั้นไม่หวังดี คนนี้ไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่น คุณเลือกคบคน คุณเลือกที่จะแบบปิดบังความสุขสบายใจ ชีวิตสุขสบายของคุณ หรือความสบายอกสบายใจอยู่ในที่ของคุณ คุณไม่เผื่อแผ่ คุณไม่บอกใคร พี่มีความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะ พี่ไม่อยากอ่านว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็มีปัญหาการนอกใจอยู่ <laughs> ข้ามเรื่องนี้ไปนะ โอเค ขอให้ชาวราศีพิจิกหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ The World The Fool สองไม้เท้า คู่กรณีเหมือนจะอยู่แดนไกลนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิก อยู่ห่างกันน่ะ อยู่ห่างกันแล้วก็ไม่ได้เจอตัวราศีกันก็ได้ คู่กรณีเป็นกันก็ได้ อ่า ไหนดูซิ โอ้โห มันเป็นหน้าไพ่แบบไม่มีเยื่อใยเลยนะ ถึงว่าทำไมแฮปปี้จังพิจิก ขอไพ่ให้เขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก สามถ้วย เจ็ดถ้วย สามเหรียญ อืม Wheel of Fortune เก้าดาบ อืม แล้วไพ่ไฮโรแฟนต์ คู่กรณีเป็นพฤษภก็ได้ค่ะ โอเค มา หน้าไพ่ของคุณเป็นผู้ถูกกระทำ ไม่ว่าคุณ <laughs> จะพูดว่าไง ในเกณฑ์ของการเป็นผู้ถูกกระทำของคุณน่ะ มันคือความสัมพันธ์ที่คุณหลุดแล้วอะ คุณเคยเป็นผู้ถูกกระทำอะ แต่ณเวลานี้มันเป็นไพ่ของคนที่สุขได้ด้วยตัวเอง ความทุกข์นั้นมันจบลงไปแล้วนะ คุณเลือกที่จะจบมัน เป็นความสัมพันธ์ที่อ่ะ อาจจะเป็นคนไทยในต่างแดนก็ได้นะคะ คุยกัน หรือว่าเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นความสัมพันธ์ทางโลกโซเชียล หรือแม้แต่เป็นความสัมพันธ์ในคนที่ดีลงานกันน่ะ แต่คุณไม่เลือกที่จะแชร์ เอ่อ ความห่วงใย เรื่องส่วนตัว หรืออะไรซึ่งกันและกันแล้วอ่ะ คุณตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตเลย มันเป็นไพ่ของคนที่ เขาเคย เขาเคยเงียบใส่คุณนะ เขาเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเงียบใส่คุณนะ เคยเงียบใส่คุณ คุณเคยผ่านจุดว่างเปล่า จุดโดดเดี่ยว จุดที่ไม่มีใครมาแล้วอะ คุณอ้างว้าง คุณอ้างว้าง คุณเสียใจ เขาเทคุณไป เขาทิ้งคุณไว้ เผชิญปัญหาแต่เพียงลำพัง มันทำให้คุณโตขึ้นจากสิ่งนั้นน่ะ มันทำให้คุณโตขึ้นจากสิ่งนั้นน่ะ เออ แล้วดูหน้าไพ่ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำใช่ป่ะ เนี่ยมันคือการที่คุณหลุด คุณหลุดแล้วนะ ณ ปัจจุบันคุณหลุดออกมาจากโซนนั้นแล้ว คุณสบายใจ คุณอยู่ได้แล้วอะ ไม่รู้จะอ่านว่ายังไง แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะ เหมือนโตขึ้น คุณโตขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณไม่พึ่งใคร คุณพึ่งตัวเองนะ คุณอัตตาหิอัตโนนาโถ <laughs> ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วถ้าหน้าไพ่คุณคือผู้ที่กระทำเขา คุณเป็นคนที่มองแล้วว่าคุณพึงพอใจกับชีวิตปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ คุณไม่อยากที่จะดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่เหมือนมารองรับอารมณ์ของคุณ คุณรู้ว่ามันจะมีบางมุมที่ตัวคุณเองเหวี่ยง ตัวคุณเองมีความรู้สึกยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่ แต่คุณมีความรู้สึกว่าเราไม่ควรจะดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเพื่อมารองรับอารมณ์ไม่ดีของเราอะ เออ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบห่างๆคนคนนั้น เลือกที่จะแบบอยู่ในจุด อยู่ในจุดของเขา และยิ่งช่วงเวลาที่ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันต้องอยู่แล้วมันต้องทำร้ายกัน ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งอะ เอ่อ มีระยะห่างจะดีที่สุด คุณเลือกที่จะให้ระยะห่างกับเขา อ่าฮะ หน้าไพ่เขาอะ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ สิ่งที่พี่มองเห็นได้อย่างเดียวคือการรียูเนียน คนคนนี้อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าเป็นคนโสด คือมันมีไพ่อยากแต่งงานขึ้นมาด้วย มันเหมือน มันเหมือนจังหวะที่พอมันมีจังหวะที่มันห่างกันเนี่ย พอมันได้ห่างกันมันเหมือนได้รู้ใจตัวเองเนาะ ว่าคนไหนคือคนที่ใช่ดังไพ่ The Empress <laughs> คนไหนเป็นคนที่ใช่ คนไหนเป็นคนที่ เอ้ยไม่ได้ดิ <laughs> อยู่โดยไม่มีเราได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาด้วยเป็นระยะเวลานาน เป็นไปได้ไงอยู่ไม่มีกัน อย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยความสัมพันธ์นี้สุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องที่แบบ ให้ ให้ตายดิเป็นไปไม่ได้เหรอ จะไปจากเราจริงๆเหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ เขาเครียด เขาคิดถึงคุณ เขาอยากให้ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปอ่ะ เขาอยากให้ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการกลับมาปรึกษากลับมาคุยกันดีๆก่อน เพราะตอนนี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากเลย ได้ไพ่เก้าดาบ คิดถึงคุณ เครียด อยากคุย นอนไม่หลับ ไมเกรนมั้ง อ่า เนี่ย ดาบอยู่บนหัวขนาดนี้นะคะ คน คนนี้ เวลาอยู่คนเดียวเครียด อยากคุย ไม่รู้สิ อยากคุย มันเป็นไพ่ของคนที่อยากคุย อยากสอบถาม อยาก แต่มันเป็นไพ่เหมือนตัวคุณเองไม่ คุณแบงค์สำหรับเขาแล้วอะ คุณไม่ได้แบบ standby อะไรแล้วอะ หน้าไพ่เขาถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ มันเป็นลักษณะที่เขาไม่สามารถมีคุณไว้ในชีวิตได้ ในฐานะคนรัก เขา friend zone คุณ สิ่งที่เขาให้ได้มากที่สุดในความสัมพันธ์นี้คือการเป็นเพื่อน การเป็นเพื่อนที่ดี การเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นั่นคือสิ่งที่เขาให้คุณได้ เขารู้นะว่าคุณเครียด แต่เขาก็เครียดไม่ต่างจากคุณ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ คุณมี pressure ในการกดดัน ในความที่คุณต้องการที่จะเอาชนะใจเขาหนึ่งดาบตรงนี้ มันเหมือนเป็นการกดดันไกลๆ อย่างเวลาเรา text คุยกับใครหรือเรา เราพิมพ์เราโทรเราคุยอะไรเงี้ย มันสัมผัสได้ถึงน้ำเสียงปลายสายนะ หรือว่า เอ่อ message ที่เขาส่งมาเนี่ย มันสัมผัสได้นะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีอารมณ์ประมาณไหนอยู่ในตัวอักษรแบบนั้น อะไรเงี้ย เขาก็เครียดไม่ต่างกับคุณ แต่เขาให้คุณได้แค่เพื่อน อืม ไม่อยากอ่านไปในเชิง third party เพราะว่าถ้าเป็นใน third party นั่นแปลว่า ยังไงเขาก็ต้องเลือกคนของเขา แล้วเขาคือถ้าเขาอยากมีเรา เขาก็จะมีคนของเขาอยู่ด้วย ทิ้งไว้แค่นี้ ขอไพ่ให้แนวโน้มหน่อย เพราะบางท่านความสัมพันธ์มันมีเรื่องของ เอ่อ เรียกว่ายังไงอะ ความเชื่อทางด้านศาสนาอะไรเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกคุณกับเขาจ้ะ ไนท์ถือไม้เท้าเนาะ Devil หกถ้วย หกดาบ หน้าไพ่เหมือนจะมีคนพยายามเข้าหานะ เพื่อที่จะ เพราะว่ามันคิดถึงอ่ะ เออ เพราะว่ามันคิดถึงอ่ะ มันตัดออกไม่ได้อ่ะ มันอยากมีไว้ในชีวิตอ่ะ นะคะ อยากมีไว้ในชีวิต คนหนึ่งก็จะไป อีกคนก็จะดึงไว้อ่ะ ไม่ยอมให้ไป เออ อย่างนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันต่อ แต่ว่า อยากให้กลับมาในชีวิตแล้วนั่งเรือไปด้วยกัน อยากให้ลงเรือลำเดียวกัน อืม เป็นแบบนั้นนะคะ ไหนดูซิเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน หนึ่งถ้วย อืม เห็นปะ หนึ่งถ้วยเก้าเหรียญ คนคนนี้เหมือนจะหึงคุณนะ <laughs> นะคะ เหมือนจะหึงคุณนะ เหมือนจะแบบโอเค ถ้า ถ้าไม่เลือกเขาก็อย่าไปมีคนอื่นน่ะ อย่าไปมีคนอื่น เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าถึงคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจสักแค่ไหน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ คุณคือคนที่เป็นทั้งควีนถือเหรียญและควีนถือถ้วย คือมีทั้ง มีทั้งความแคร์ มีทั้งความอ่อนโยน คือ เป็นดินกับน้ำผสมกันอะ มัน มันพอดิบพอดี เพราะว่าพอดินกับน้ำผสมกันมันกลายเป็นดินเหนียวใช่ป่ะ พอมันเป็นดินเหนียวมันสามารถสร้างอะไรได้อีกหลายอย่างมากเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆแล้วมันบูรณะ แล้วมันจะสร้างอะไรได้อีกหลายๆอย่าง คนคนนี้ยังอยากมีอนาคตกับคุณอยู่อะ เอ่อ เขาคุยกับคนอื่นไหม ดูสิ ในแบบเดียวกับคุณอะ สิบถ้วย Chariot คนคนนี้ถ้าไม่ได้มีครอบครัวแล้ว เขาคุยกับครอบครัวเขา เขาเป็นคนรักครอบครัวมากเลยนะ มันมีแนวโน้มว่าถ้าเขาลงเอยกับคุณเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีมากเลยอะ เพราะเขารักครอบครัวไง เออ เขารักครอบครัวแล้วคุณจะได้เป็น The Empress แบบนั้นอะ <laughs> จริงๆอะไรเงี้ย นะ คนคนนี้เหมือนไกลบ้านนะที่คุณถามถึงเนี่ย ไปทำงานต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้อยู่ ไม่อยู่กับบ้านเขาว่า ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกันมันคือการที่เหมือนแบบบ้านเขาอยู่ที่นึงแล้วเขาอยู่คอนโดใกล้ที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย แต่แบบไม่ใช่คนอยู่บ้านนะ อืม มันก็เลยแบบ คุยกับคนในบ้านเขา แต่ถ้าเขามีคู่ชีวิตแล้วก็ ก็เขาก็คุยกับคู่ชีวิตเขานะคะ อ่ะ เป็นอันรู้กันนะจ๊ะ อ่ะ ดูซิแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ คอมมิตเมนต์ หรือปรับความเข้าใจกันไหม ในถ้วย อืม เห็นป่ะ บอกแล้วว่ามันมีคนง้อ ในถ้วยหกเหรียญ ควีนถือไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้า ความสัมพันธ์ของคุณมันแน่นแฟ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการที่จะได้ปรับความเข้าใจหรือกลับมาขอโทษกัน ขอโอกาสกันอะไรอย่างเงี้ย มันมี มันมีนะคะ มันมีเกณฑ์นั้นอยู่ เหมือนครอบครัวคุณกับเขาก็รู้จักกันในระดับหนึ่ง หรือถ้าไม่งั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น special connection เนาะ อืม แน่นแฟ้นขาดกันยากเหลือเกินนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณพิจิก Justice คู่กรณีเป็นตุลก็ได้นะจ๊ะ อืม หน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้เหมือนอยากได้ความชัดเจน พี่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย จังหวะที่พอมันมีปัญหาแล้วคุณ คุณแบงค์ออกมาจากเขาเลยอะ เออ มันจบกันโดยกระทันหันไหมคะ คนคนนี้ต้องการความชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยเจอ part นี้ที่คุณเป็นเลยอะค่ะ เออ เขาไม่เคยเจอ part นี้ที่คุณเป็นเลย ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วยังไง คือเขาอยากมีคุณไว้ แต่เขาก็ต้องเลือก เลือก เลือกคน คนประจำของเขาอะนะ อืม เขาก็ต้องเลือกคนที่มีทะเบียน <laughs> คนที่ทุกคนรู้จักนะคะ ส่วนถ้าเราอยู่ในฐานะที่เป็นตัวสำรองก็ต้องรู้ไว้เนาะว่าโอเค วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นไพ่ Tower น่ะ อืม นะคะ มันเป็นไพ่ที่เขา ชอบเรา แต่ว่าเขาไม่ได้ถึงขั้นรักเรานะ สำหรับคนที่มาต่อแถว อ่ะโอเค ดูซิว่าถ้าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงพิจิก มีไพ่ห้าดาบ คุณไม่คิดจะไปต่อถูกไหม ห้าดาบเด็กดาบ ไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่คิงถ้วย เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ย ไอ้จังหวะที่คุณไม่ไปต่อเนี่ยแหละ มันทำให้คนคนหนึ่งรู้เลยว่ารักอะ เพราะคุณเลือกที่จะไม่ไปต่อ มันมีคนเลือกที่จะไม่ไปต่อ พอไม่ไปต่อ หายหน้าหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่สนใจแล้ว มันทำให้คนคนหนึ่งเหมือนตกผลึกในตัวเอง แล้วคิดได้ว่า รักอะ ทำไงอะ อย่างเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนั้น <laughs> ไหนดูซิ แล้ว ถ้าคุณเลือกที่จะไปมีคนใหม่จะเป็นยังไง เออ เริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับคนใหม่เป็นยังไง Temperance คู่กรณีเป็นธนูก็ได้ เด็กเหรียญ ไพ่หกไม้เท้า แล้วก็ไพ่สิบเหรียญ ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าเลือกที่จะไปกับคนใหม่นะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบเริ่มจาก เป็นการเติบโตอันรวดเร็ว พี่ใช้คำนี้เลย เพราะว่าจากเด็กถือเหรียญมันกลายเป็นหกไม้เท้าและสิบเหรียญเลย คุณจะได้เจอคนที่แบบเหมือนแบบจากคนคุยอะ จากคนคุยแล้วพัฒนาไป ข้ามขั้นคำว่าแฟนอะ แล้วไปเป็นคนในครอบครัวเลยอะ เออ คุณจะได้รับการแบบ ยกย่องเชิดชู เพราะไพ่มันก็ตรงกับไพ่เลยนะ คุณคือ The Empress ไง ใครๆก็อยากได้ไหม เออ ใครๆก็อยากได้ เมื่อคุณถึงจุดที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเอง ใครๆก็อยากได้คุณนะคะ แต่มันถึงจุดที่คุณอาจจะไม่เลือกใครก็ได้นะ เพราะตอนนี้คุณสบายมากเลย <laughs> จากหน้าไพ่พี่ที่เปิดขึ้นมา คุณพี่รู้สึกว่าคุณสบายอะ คุณอยู่ในจุดที่ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แบบนี้ค่ะ ถ้าคุณไปมีคนใหม่คุณก็จะได้เจอสายเปย์นะ เจอความรักที่มั่งคั่งแล้วก็ให้เกียรติคุณด้วย ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ตอนนี้นะคะ ว่าคุณแบบไหนนะคะ จะเก่าหรือใหม่ แล้วแต่คุณ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ มีไพ่สามดาบ อืม ไพ่ Emperor ไพ่ห้าไม้เท้า และไพ่สองถ้วย เอ่อ หน้าไพ่เนี่ย มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นเจ้าของของกันและกัน แต่ว่าต่างคนต่างไม่ยอมลดอัตรา ของการรักตัวเอง ถ้ามันลดอัตราของการรักตัวเอง เลิกทะเลาะเบาะแว้ง เลิกทำร้ายจิตใจกัน ความสัมพันธ์นี้จะลงเอยด้วยดีมากเลย ได้ไพ่สองถ้วย เพราะจริงๆคุณก็รักกันนะ อืม ไม่อยากตีในเรื่องของ third party เพราะถ้าเป็นความสัมพันธ์ของ third party ถึงรักกันมากแค่ไหน มันก็จะไม่ทำร้ายกันขนาดนี้ อันนี้คือเคส third party ได้ด้วย ฟัง ถ้าฟังไม่เข้าใจต้องกลับมาฟังใหม่อีกรอบ แล้วค่อยๆฟัง เพราะพี่จะมีพูดแยกเป็นเคสๆด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะ กับดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะคะ มาค่ะ สำหรับการงานการเงินของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เอ่อ พี่มองว่าเป็นช่วงที่คุณจะทำดีแต่พอตัวมากเลยนะ นะคะ เป็นช่วงที่คุณแบบจะรักน้อยๆแต่รักนานๆ เหมือน เหมือนเป็นช่วงที่คุณเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วเก็บเนื้อเก็บตัวของตัวคุณเองมากกว่านะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวของตัวคุณเองนะคะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเรา เรากำลังจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แต่ว่ามันไม่ใช่ในเวลานี้ มันมีการใช้ระยะเวลา เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณคำนึงถึงอนาคตค่อนข้างเยอะนะคะ พยายามเก็บ เก็บเงินหรือพยายามทำอะไรหลายอย่าง ซึ่ง ซึ่งคุณยังไม่สามารถบอกใครได้ในเวลานี้ว่าคุณทำอะไร คุณคิดแพลนอะไรไว้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าถ้ายิ่งใครก็แล้วแต่คิดเพื่อที่จะนำสิ่งนี้ไปสร้างความมั่นคง แล้วเป็นความคิดที่ดี รวมถึงการดูแลบุพการีและผู้มีพระคุณ สิ่งนี้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในอนาคต มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงิน มีเกณฑ์ได้รับโอกาส ได้รับอะไรดีๆในช่วง ปลายเดือนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่า อย่าอยู่แต่ในกรอบของคุณ คุณพักได้ แต่คุณอย่าถึงขั้นกับขังตัวเองขนาดนั้น ใครหยิบยื่นอะไรมาให้รับไปด้วยนะคะ เพราะการที่เขาหยิบยื่นมาให้มันจะพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะ ในของบางท่านเนี่ย มันขึ้นไพ่สองเหรียญ Tower กับไพ่แปดไม้เท้านะคะ พี่ขยาย Tower ออกมาได้ไพ่เจ็ดดาบ ได้ Chariot กับไพ่ Justice ใครก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ เอ่อ ไม่อยากให้เลี่ยงเจ้าหนี้ ไพ่บอกว่าคุณสามารถผ่านมันไปได้ด้วยการเจรจานะคะ ด้วยการเจรจาหรือการผ่อนชำระหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไพ่ของการเผชิญหน้า ถ้าคุณยิ่งหลบเลี่ยงมันจะมีปัญหา ได้ในอนาคตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย ก็คือสู้หน้านั่นแหละ สู้หน้ามีเท่าไหร่ก็ผ่อนไปเท่านั้น ใช้ไปเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของบางท่านที่มีปัญหาในภาระหนี้สินอยู่นะคะ แล้วก็ มันมีเกณฑ์อย่างที่บอกว่าเมื่อคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณใช้จ่ายแต่พอตัวรู้จักรับโอกาส แล้วก็ ปรับทัศนคตินะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยมันมันเป็นลักษณะเหมือนตัวคุณเองสามารถไป เขาเรียกว่าไงอะไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้ แล้วคุณจะได้รับคำปรึกษาที่ดีมาช่วยเป็นตัวต่อยอด ให้คุณสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรค อะไรหลายๆอย่างได้ ขอเพียงแค่คุณเข้าไปอย่างอ่อนน้อม ขอเพียงแค่คุณเข้าไปอย่างเป็นมิตรนะคะ คุณจะได้รับอะไรดีๆ เข้ามาด้วย นะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักนะคะ การงานการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกสำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งทำให้ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือเลยนะคะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ